สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับหลายคอมเมนต์นะครับ ให้ตามอาจารย์พรชัยนะครับพอดีเพิ่น ประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ งวดว่างหันตัวเลขก็เข้าแต่ตัววิ่งนะครับเพราะว่าตัวเลขเพิ่นที่แอดมินจำได้ก็คือเพิ่นให้ห้าห้ากับห้าหนึ่งแค่นั้นนะครับ ที่นี่ก็เลย เอฟ ซี ก็ให้ตามหลายเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะถือเลขวิ่งอยู่เพราะว่าเพิ่นให้เลขวิ่งหาเนาะตัวนี้แอดมิน ก็จะถือว่ามาเยี่ยมเพิ่นน้ำเนาะเพราะว่าเพิ่นรถรถล่มนะครับรถล่มอ่ะมาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้ว บ้านอาจารย์พรชัย นะครับอ้าวอยู่พอดี อยู่พอดีอยู่พอดี
อ้าว
อ้าว
เอาแก่นบ่
อาจารย์
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวเป็นยังไงคือว่ารถล่ม
โอ้อาการสาหัสเลยครับ
<laughs> การสาหัส
อืม
บ่ได้ไปเฮ็ดงานเลย
บ่ได้ไปเฮ็ดงานลาลาฮอดปีหน้าเลยครับ
เออ โอ้ลาฮอดปีหน้าเลย
อืมลาฮอดปีหน้าเก็บหลัง
โอ้ยมันก็สิปีหน้าเร็วๆอยู่นี่แหละ
เก็บหลังแฮง โอ้
เอามาฮอดบ้านละ
ครับครับ
เพราะว่า บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะปกติก็จะผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นอยู่
แม่น ครับครับ
จำพ่อว่าไปไสเป็นจังไดไคแน่แล้วบ่
ครับไคแหน่อยู่ครับ
อืม
แนวอยากว่าสิไปฆ่าเขาเจ้าของบาดเจ็บซ้ำ
โอ้สิไปหยังก็ว่า
ไปไต่แมงดา
ไปไต่แมงดา
อ๋อมันถอนหลายโพด
เออ เออหน้านี่เพิ่นไต่แมงดาเนาะ
อืม ถอนหลายโพด
อ่า
กลับคืนมา
เลยแหกโค้ง
รถ รถลงถนน อืม
รถลงถนนเจ็บบ่ล่ะ
แหกโค้ง โอ้ย
เจ็บ
แต่ว่าลงตอนใดแต่ว่าฟื้นได้ตีห้า
อืม
อ้น
บ่บ่มีคนเห็นบ่
ตีห้าบ่คนก็แล่นสากอยู่หั้นหั้นบ่มีแรงเอิ้นเขา
มัน อืม
บัดตอนเช้ามา สิหกโมงนี่จั่งค่อยเอา อั่น โทรศัพท์กดโทรมาเอิ้นลูกชายให้ไปเอา
โอ้ เอา งวดที่แล้วให้หยังก็จำได้บ่
ให้ห้าหนึ่ง
บ่บ่ได้ถือมานำ หาหนึ่งกับห้าห้า
อืม ห้าหนึ่งกับห้าห้า
ก็ให้เท่านั้นหนึ่งเนาะ
กับหนึ่งหนึ่ง
ก็แม่นบ่หนึ่งหนึ่งได้ให้อยู่บ่
แม่น หนึ่งหนึ่งก็ให้
ห้าห้าหนึ่งหนึ่งแต่แต่ว่าให้วิ่ง
อืม แล้วก็ห้าหนึ่ง ให้วิ่งหนึ่งกับห้า
ให้
เฮ้อ ให้วิ่งหนึ่ง
ให้วิ่งหาตัวเดียว
ให้วิ่งหนึ่งตัวเดียวพอ
แม่นบ่เอาจำบ่ได้
อืม อืม
ว่าแม่นให้วิ่งหาแล้วงวดว่าหั่น
ครับ
หนึ่งหนึ่งบ่ได้ให้นะ
ห่าผู้ลางคนก็โทรมาอยู่ดอกว่า อั่น เพิ่นว่า อั่น คือบ่เห็นบ่าวทิดแก่นเอาลง ก็เลยบอกว่าเพิ่นบ่ทันได้มา อั่น ถ่าย เพราะว่าผมบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็ว่าจั่งซี้ ว่ารถล้มเนาะ
อืม เอฟ ซี ก็
อืม
ทวงมาหลายคนอยู่
ฉันก็ขอไปแล้วล่ะ ผู้โทรมาก็ได้
เอาขอมาผู้ใดโทรมาก็ให้เพิ่นไปก่อน
อืม แม่น
เอาปากกาไม่เอี่ยมเลยมื้อนี้ เลขสูตรคือเก่า เอารออาจารย์พรชัยครับท่านที่รอติดตามอยู่ก็ได้แล้วเนาะครับเนาะตามให้แล้ว
ครับ
ตามให้แล้ว แต่ผิดถือบ่ว่ากันเด้อเพราะว่าของอาจารย์นี่หลุดมาสองงวดแล้ว <laughs> ต่อกันแล้ว แต่แต่ถือว่า เลขวิ่งถือว่าเขาอยู่เด้ วิ่งหา เอาบ่เป็นหยังพี่น้องก็ มักชอบจังค่อยเอาเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง
เอา รวยส่งท้ายเบิ่ง
เอา
แต่ว่ามันสิถูกอะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เบิ่งเราว่า
อืม
ถือบ่ถือก็บ่ฮู้ละถ้ามักจังค่อยเอาเด้อพี่น้อง ที่น่าสนใจคือของอาจารย์พรชัยนี่เลขเพิ่นบ่ได้หลายตัว อย่างหลายก็สี่หาง ตามปกติแล้วก็สิอยู่ประมาณสาม งวดบางหันให้สองหาง โอ้มั่นใจคักแล้วว่ะ มันก็ยากอยู่แล้วเนาะเลขน้อยๆแต่ว่าถ้าเข้าก็บ่ได้ลงทุนหลาย เอาเว้าไปแหน่จักหน่อยเพราะว่าช่วงอาจารย์เขียนอยู่นี่จะให้เพิ่น คำนวณให้มาก็บ่ยากหรอกครับถ้ามาก็ได้โลด อ่ะ อาจารย์พรชัย งวดวันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่ง โอ้มื้อนี้ได้ปากกาใหม่มาเลย แต่ว่าสีแดงเด้อพี่น้องจักสิชัดบ่ชัด ขั่วได้สีแดงมาเลย วิ่ง ตัวเน้นขีดเส้นใต้คือเก่า
ตัวหลัก ตัวหลักบ่ต้องบอกคือสิรู้อยู่ดอกเนาะครับเนาะ เพราะว่ามีเลขเลขแค่สามตัว
มีเลข มีห้ามีสี่
มีเก้าแค่นั้นอืม
มีเก้า เอาเอาเบอร์โทรให้เพิ่นนำแหน่ มาแปลกๆอีกแล้วเด้อสูตรอาจารย์พรชัยนี่บ่คือไผเด้อครับ ไม่ได้ลอกใครถึงงวดนี้จะออกซ่าเนี่ยแต่ว่าก็บ่ได้ลอกนะครับเป็นสูตรของเพิ่น แล้วก็เลข เท่าที่เห็นที่เพิ่นเขียนอยู่นี่ยังบ่ทันได้เห็นสำนักใดออกตัวเลขแบบนี้ <laughs> ออกตัวเลขแปลกๆดอกแต่มันจะถึก มักจะถึกอ่ะนี่เพิ่นก็ให้เบิ่งเลยเนาะ ชัดบ่พี่น้อง
ห้าสี่นี่มักแรงอยู่ดอกครับ
ตัวขีดเส้นใต้นี่มักแข้ง
ครับ
ห้าสี่ วิ่งนี่สี่กับห้า
ครับ
เอาให้วิ่งสองตัว มี
เลขหลักนี่ก็ มีเลขแค่สามตัวแหล้วครับ ก็จับให้เบิดแล้วล่ะนี่
บ่ต้องเขียนให้ก็ได้
<coughs> แม่นแม่น
เอาเขียนให้แหน่เป็นหยังเขียนเลี้ยงเลี้ยงข้างล่างเลขวิ่งนี่แหมมีตัวใดแหน่เขียนเลี้ยงไปเลยหามันออกสามตัวตรงเฮ็ดจังได
อ๋อ โอ้ สี่ห้าเก้าเนาะ
<laughs> นั่นแหละก็ อันละละก็ เขียนให้เพิ่นนำแหน่ ถือว่าเป็นเลขสามตัวก็แล้วกันพี่น้อง แล้วก็ เลขในหาตัวนี่เพิ่นจับคู่ออกมาให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ อาจารย์พรชัยเขียนตัวหนังสือ งามนะครับ
นี่เด้อตัวหลักเด้อสิกาไว้ให้
ตัวหลัก ตัวหลักนี่เอา
บ่แม่นให้เลขสามตัวเด้อครับนี่
<laughs> เป็นตัวหลักแต่ว่า เพื่อมันออกสามตัวได้เนาะเฮ็ดจังได นั่นพี่น้องบ่ยากอาจารย์พรชัยมาปุ๊บก็ได้ปั๊บ ไม่ได้ลอกใครทั้งสิ้นนะครับตัวเลขนี่ ตามที่แอดไปตามนี่บ่ค่อยมีตัวเลขแบบนี้เนาะครับเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นเลขหลากหลาย แต่ว่าของอาจารย์พรชัยสิบ่คือหมู่นี่ครับมีห้าสี่สี่เก้าห้าเก้าแล้วก็เลขหลักมีสี่มีห้ามีเก้าวิ่งสี่กับห้า
อืม ครับ
ไปกลับบนล่าง อาจารย์พรชัยงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นก็ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสามหกสามสี่เอาอยากโทรหาอาจารย์พรชัยก็โทรได้
แม่น ครับ ครับ
อ่ะวางได้ก็ปีใหม่เขาสิไปเฮ็ดงานว่าติ
แม่น ลา ลาฮอดปีใหม่
โอ้ลาฮอดปีใหม่ป๊าดลาฮอดปีหน้า
อืม อืม ลาฮอดปีหน้า
<laughs> มาสิลาโดนเด้อนะ
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
เตี้ยอ๋อ
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
ตอนนี้ก็ ย่างได้แล้วเนาะ
โอ้ มื้อแรกไอกับจามนี่เป็นเรื่องที่ทรมาน
เจ็บ
คักอีหลี เจ็บเบิด
ไอแห้งก็บ่ได้
อืม แม่นแต่จาม จามนี่มันอดบ่ได้เนาะ
อืม
เจ็บ
อืม
อั่น หัวใจ เจ็บหลัง เจ็บแผ่นหลังไปเบิด
บ่มีหม้องแตกหม้องหยังตัว
บ่
อืมเอาบ่เป็นหยังเซาแล้วล่ะบัดนี้
อืม แม่น
ปีใหม่ปีหน้าก็สิไปเฮ็ดงานแล้ววะ
อืม คาดเคราะห์แล้ว อืม
เอาเบิ่งอีกจักเที่ยแหน่ตัวเลข
ครับ
เบิ่งอีกจักเที่ยให้พี่น้องแคปบัดนี้บ่อธิบายหยังเด้อบัดนี้พี่น้องเอาเบิ่งเอา
ครับ อืม
แคปได้แคปไปเบิ่งนะครับ ตัวเลขสีแดงเลยงวดนี้
ให้ถูกให้หมานเด้อครับ
ตัว
ให้มีเงินใช้หนี้ปีใหม่
เอา
อืม
ตัวเน้นที่สุดห้าสี่
ครับ
วิ่งสี่กับห้าสามตัวพี่น้องก็ลองเสี่ยงเสี่ยงเบิ่งเด้อนี่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้ให้สามตัวเด้เป็นเลขหลักเพิ่นว่า
มันเลขหลัก แต่ว่าผมก็ อั่น เฮ็ดไว้ให้เบิดแล้วเนาะ อั่น หมู่เลขหลักก็ดาย
เพิ่นก็จับเวียนอยู่ในสี่ตัวนี่แหละเนาะ
อืม แม่น ๆ ในตามตัว
สี่ ห้าเก้านี่
อืม
จับเวียนออกมาก็ได้ห้าสี่สี่เก้าห้าเก้า
อือ มันก็จับได้ส่ำนี้ ถ้ากลับไปกลับมามันก็ได้แค่หกตัวเนาะครับ
แม่น
อืม
ครับเลขวิ่งก็มีแค่นี้เนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องฟ้าวแคปแคปแล้วเนาะทันอยู่แล้ววะ <laughs> สุดท้ายแล้วอาจารย์พรชัยวางไดอวยพรปีใหม่ให้พี่น้องจักหน่อยแหน่
ทันบ่ อืม ก็ปีใหม่ก็ให้โชคให้หมานล่ะครับ ให้มีเงินมีทองใช้หนี้ใช้สินเขา คือกันกับผมก็บ่ได้เฮ็ดงานดอก
อ่ะ
แต่ว่าก็
ขอให้
ปีหน้าพู้นแหล้วจั่งค่อยสิไปเฮ็ด
ขอให้สามตัวแตก
อืมแม่น
เปี้ยงเนี่ยนะเนาะ
ครับครับ ก็
เอาถือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อืม ให้ เอฟ ซี ได้ใช้หนี้ใช้สินเราก็พอใจดอก
เอา ครับ
แม่นบ่ล่ะ
เอา
บ่ได้หวังว่าสิเอา อั่น กับ เอฟ ซี อันนั้นอันนี้คือจั่งข่าวใหญ่ข่าวดังเพิ่นดอก
เออ <laughs> บ่ต้องหยังแบ่งปันแบ่งปัน
บ่เอาจั่งซั้น อืม อืม
ส่วนถ้าพี่น้องมีโชคมีลาภนำอยากมีน้ำใจก็แล้วแต่เนาะอันนั้นเนาะ
อืม ก็แล้วแต่ บ่ว่าดอก
เออ อันนี้เราบ่ได้ว่า
อืมบ่ได้ อั่น ว่าสิเอาจั่งซั้นจั่งซี้กับ เอฟ ซี
อืม
ว่าแต่ เอฟ ซี ได้ใช้หนี้ใช้สินก็ดีใจนำนะครับ
อืมมีโชคมีลาภเนาะตัวเลขของอาจารย์พรชัยบ่ได้หลายตัวเด้อครับเด้อถ้าสิให้ถือแม่นๆอีหลีนี่เป็นไปได้ยาก
อืม แม่น
เพราะว่าเลขน้อยตัวแต่ว่าก็เข้า
ครับ
เข้ามาแล้วเลี้ยงกันสามงวดสี่งวดก็มีก็มีหลุดแน่เข้าแน่เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับงวดนี้งวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้องมักชอบจังค่อยเอาไปเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบก็
ซุเที่ยน่ะมันเฮ็ดได้หลายโตอยู่เดะ
ผ่านๆ แม่นบ่
บ่าวทิดแก่น ซุเที่ยมันเฮ็ดได้หลายโตอยู่บัดนี้ อั่น มาเฮ็ดงวดเนี่ย มันได้แค่นี้แหม
อืมงวดบางหันก็ได้น้อย
ซุเออ
ห้าห้า
แม่น
กับหาหนึ่ง
ซุเที่ยเราสิได้ตัดเลขตัวนั้นออก ตัด ตัดเลขตัวนี้ออกให้ อั่น เอฟ ซี เนาะ งวดนี้มันเฮ็ดได้ส่ำนี้อีหลี
อืมเอาสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์พรชัยเนาะครับที่ให้แนวทางนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ